สวัสดีครับ อ่าอันนี้ก็เป็นคลิปที่สามนะครับเป็นคลิปที่สามยังตอนนี้เรายังอยู่ในเรื่องของการหาค่าเฉลี่ยนะครับในคลิปที่สามนี้เป็นการหาค่าเฉลี่ยแบบ แจกแจงความถี่ นะครับแจกแจงความถี่นั่นเองนะครับอ่ะเรามาดูสิ่งที่เราจะนำไปใช้ก็คืออาวุธที่เราจะต่อสู้กับเรื่องนี้คือตัวนี้เลยครับลูก x bar นะครับสูตรตัวนี้นะครับ x bar เท่ากับ นะครับ summation ของ fi xi นะครับแล้วก็ส่วนด้วย summation ของ fi นะครับ a ยังจำได้อยู่ไหมครับ f ตัวนี้คืออะไรครับ f ตัวนี้คือเอ่อ f คือความถี่เนาะ f คือความถี่นะครับ นะครับ f คือความถี่ความถี่ในแต่ละชั้นนั่นเองสมมติ เอฟ หนึ่ง ก็คือความถี่ในชั้นที่หนึ่ง เอฟ สอง ก็คือความถี่ในชั้นที่สองนะครับแล้วส่วน x นะครับ x ตัวนี้ xi นะครับก็คือจุดกึ่งกลางนะครับจุดกึ่งกลางของชั้นนะครับ กึ่งกลางของชั้นนะครับ นะครับจุดกึ่งกลางก็หาได้จากนะครับขอบบน ขอบบนอ่าขออนุญาตเขียนก่อนนะ ขอบบน บวกขอบล่างนะครับ ขอบล่าง แล้วก็หารด้วยสองครับ อ่า ตัวนี้คืออาวุธที่หนูจะต้องนำไปต่อสู้ในเรื่องการหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตแบบ แจกแจงความถี่ นะครับแบบแจกแจงความถี่นั่นเองอ่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะครับไปดูตัวอย่างที่หนึ่งครับไปดูอย่างที่หนึ่ง นะครูขออนุญาตเขียนก่อนนะครูขออนุญาตเขียนสูตรก่อนนะครับก็จะเป็น x bar เท่ากับ เขียนย่อเนาะ summation f i x i นะครับส่วนด้วย summation ของ f i นะครับอ่า เริ่มนะครับเริ่มนะครับตัวนี้ ช่องนี้คือคะแนนนะครับช่องนี้คือคะแนนนะครับมีทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกชั้นเนาะขออนุญาตเขียนตัวเลขไว้ข้างหน้าแล้วกันเนาะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกอ่ามีหกชั้นถูกไหมครับทีนี้ตอนนี้เราทราบความถี่แล้ว ถูกไหมครับความถี่ในแต่ละชั้นเราทราบแล้วทีนี้ลูกมาหาจุดกึ่งกลางของชั้นกันก่อน นะครับจุดกึ่งกลางของชั้นก็คือ xi นะครับ xi นะครับจุดกึ่งกลางชั้นแรกก็คือขอบบนอ่าเดี๋ยวครูเขียนให้ดูก่อนนะขอบบน ขอบบนคืออะไรครับขอบบนของตัวนี้ก็คือ ห้าจุดห้า ถูกป่ะมันเป็นจำนวนเต็มต้องบวกไปอีก ศูนย์จุดห้า ถูกไหมลูกในส่วนของขอบบนนะครับบวกขอบล่าง ค่าตัวนี้หนึ่งใช่ไหมต้องลบไปอีก ศูนย์จุดห้า เพราะฉะนั้นก็จะมีค่าเป็น หนึ่งลบ ศูนย์จุดห้า เหลือ ศูนย์จุดห้า หารด้วยสองครับ หารด้วยสองก็จะมีค่าเป็นหกเนาะหกส่วนสอง มีค่าเป็นสามแสดงว่าจุดกึ่งกลางของอันตรภาคชั้นที่หนึ่งมีค่าเป็นสามครับ เสร็จแล้ว นะครับมาหาชั้นที่สองต่อนะครับชั้นที่สอง นะครับก็จะเป็น ขอบบนนะครับขอบบนก็คือ สิบจุดห้า เนาะบวกไป ศูนย์จุดห้า นะครับ บวกด้วยขอบล่างนะครับขอบล่างหกลบ ศูนย์จุดห้า เหลือ ห้าจุดห้า อ่าหนูก็เขียนไป นะครับส่วนด้วยสอง นะครับส่วนด้วยสองก็จะเป็นเท่าไหร่ครับเนี่ยสิบหกส่วนสองมีค่าเป็นแปด ถูกป่ะอ้าวที่เหลือหนูลองคิดเองนะครับเดี๋ยวครูจะเขียนคำตอบเลยนะครับก็คือ จุดกึ่งกลางของชั้นนี้ก็จะมีค่าเป็นสิบสามนะครับสิบแปดชั้นที่สี่สิบแปดชั้นที่ห้า ยี่สิบสามและชั้นที่หก ยี่สิบแปด เสร็จแล้วนะครับอ่ะทีนี้นะครับลูก นะครับหนูจะเห็นว่าครูเว้นช่องไว้ให้หนึ่งช่องนะครับให้มาเขียนอะไรนะครับก็คือช่องนี้จะเป็น เอ่อ f คูณกับ x นั่นเองนะครับ fi คูณกับ xi นะครับ นะครับ fi คูณกับ xi นะครับ ก็หาอย่างไรชั้นแรกหนูก็นำสองคูณสามเป็นเท่าไหร่ครับเป็นหกถูกปะ ต่อไปสาม แปด ยี่สิบสี่ ต่อไปสิบสาม ห้า หกสิบห้า ต่อมาสิบ สิบคูณสิบแปดได้ร้อยแปดสิบ เจ็ดคูณยี่สิบสามได้หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด สามคูณยี่สิบแปดได้แปดสิบสี่ เอาละครับดูนะดูนะดูนะลูกอ้าวดูตามครูก่อนนะครูถามว่าทั้งหมดตรงนี้บวกกันได้เท่าไหร่ อ่าทั้งหมดตัวนี้บวกกันเท่าไหร่ครับ ทั้งหมดตัวนี้บวกกันได้ สามสิบถูกไหมลูกอ่าสามสิบเขียนไว้ก่อน ทีนี้ทั้งหมดตัวนี้บวกกันได้เท่าไหร่ ขอใช้เป็นสีฟ้าแล้วกัน ทั้งหมดตัวนี้บวกกันได้เท่าไหร่ เอาละ f i x i บวกกันได้ ห้าร้อยยี่สิบ หนูหนูครับ ตัวนี้แหละลูก ตัวนี้นะห้าร้อยยี่สิบตัวเนี้ย คือตัวนี้ครับ summation f i x i นั่นเองนะครับตัวนี้คือ summation f i x i นะครับแล้วตัวนี้ก็คืออะไรอ่ะเนี่ยไอ้สามสิบตัวนี้ก็คือ summation ของ f i โอเคป่ะหนูก็นำมาแทนค่าเลยลูกเพราะฉะนั้นนำมาแทนครูขออนุญาตนำมาแทนค่าเลยนะ ก็จะมีค่าเป็น เท่ากับห้าร้อยยี่สิบ ส่วนด้วย สามสิบนะครับห้าร้อยยี่สิบส่วนสามสิบก็จะมีค่าเป็น สิบเจ็ดจุดสามสาม ดังนั้นค่าเฉลี่ยเลขคณิตนะครับดังนั้นค่าเฉลี่ยนะครับ ดังนั้นนะครับ ค่าเฉลี่ย คือ สิบเจ็ดจุดสามสาม อันนี้คือการหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตแบบแจกแจงความถี่ โอเคไหมนะเริ่มต้นเนาะหนูก็ต้องทราบจุดกึ่งกลางชั้นก่อนถูกไหมครับในแต่ละชั้นนะครับทราบจุดกึ่งกลางชั้นในแต่ละชั้น หลังจากนั้นหนูก็นำความถี่กับจุดกึ่งกลางชั้นมาคูณกัน ในแต่ละชั้น คูณให้เรียบร้อยนะครับคูณให้เรียบร้อยนำทั้งหมดตัวนี้มาบวกกันได้ห้าร้อยยี่สิบใช่ไหมตัวนี้มันคือตัวบน มันคือ summation ผลรวมของความถี่ ตั้งแต่ชั้นที่หนึ่งความถี่ผลรวมของความถี่คูณกับจุดกึ่งกลางชั้นตั้งแต่ชั้นที่หนึ่งจนถึงชั้นที่หก นะครับและ นำความถี่ทั้งหมดมารวมกันนะครับก็จะได้เท่านี้ ก็คือผลรวมของความถี่นั้น จบครับแทนค่าห้าร้อยยี่สิบส่วนสามสิบปึ๊บก็จะได้คำตอบได้ค่าเฉลี่ยเลย นะครับหรือ ถ้าเกิดหนูชอบวิธีเต็มๆนะครับวิธีเต็มๆนะลูกนะอ่ะขออนุญาตเสนอนำเสนออีกหนึ่งวิธีนะครับวิธีเต็มๆนะครับ ก็จะเป็น หนูจะต้องเขียนอย่างเงี้ยลูก คือ x bar เท่ากับ summation fi xi เนาะ ส่วนด้วย summation ของ fi นะครับอันนี้คือวิธีที่หนึ่งก่อนแล้วนะวิธีที่หนึ่งอ่าวิธีที่สอง อันนี้คือวิธีที่สองนะครับวิธีที่สอง วิธีที่สองอ่า summation fi ทีนี้หนูก็ต้องเขียนนะครับ x bar fi เอฟ หนึ่ง นะครับ เอฟ หนึ่ง อันนี้คือ เอฟ หนึ่ง เนาะคูณกับ เอ็กซ์ หนึ่ง นะครับก็จะเป็น เดี๋ยวขอเขียนให้พวกเราดูก่อนแล้วกัน เอฟ หนึ่ง เอฟ หนึ่ง เอ็กซ์ หนึ่ง นะครับ เอ็กซ์ หนึ่ง บวกด้วย เอฟ สอง เอ็กซ์ สอง บวกด้วย เอฟ สาม เอ็กซ์ สาม นะครับบวกด้วย เอฟ สี่ เอ็กซ์ สี่ บวกด้วย เอฟ ห้า เอ็กซ์ ห้า บวกด้วย เอฟ หก เอ็กซ์ หก นะครับ นะครับก็ส่วนด้วย <coughs> ความถี่ทั้งหมดนะครับ เอฟ หนึ่ง บวก เอฟ สอง บวก เอฟ สาม บวก เอฟ สี่ บวก เอฟ ห้า แล้วก็บวกด้วย เอฟ หก นะครับตัวบนหนูก็นำแต่ละช่องมาคูณกันนะครับสอง สามนะครับก็จะเป็นสองคูณสามบวกกับเท่าไหร่เนี่ย เอ่อสามคูณแปดเนาะสามคูณแปดในชั้นที่สองบวกกับ ห้าคูณสิบสาม ในชั้นที่สามบวกกับ สิบคูณสิบแปด บวกกับเจ็ดคูณยี่สิบสาม แล้วก็บวกกับอะไรเนี่ยขออนุญาตเลื่อนแล้วกันนะครับ บวกกับ สามคูณยี่สิบแปด นะครับทั้งหมดส่วนด้วย f ความถี่ทั้งหมดนะบวกกันนะครับก็จะเป็นสองบวกสามบวก ห้าบวก สิบบวกสิบ บวกเจ็ดนะครับบวกเจ็ด สามบวกห้าบวกสิบบวกเจ็ดแล้วก็บวกสามนะครับด้านบนก็จะบวกกันแล้วได้ห้าร้อยยี่สิบ นะครับด้านล่างก็จะเป็นสามสิบเพราะฉะนั้นก็จะประมาณค่าได้ที่ สิบเจ็ดจุดสามสาม เช่นกัน นะครับเหมือนกันลูกเห็นไหมเหมือนกันนะครับเหมือนกันถูกไหมครับทีนี้ อ่ะ สมมุติ ตัวอย่างต่อไป ไม่ใช่สมมติสมมุติหรอกตัวอย่างต่อไปนะครับตัวอย่างนี้เป็นกรณีที่เขาให้ค่าเฉลี่ยเลขคณิตมาแล้ว นะครับตัวนี้เขาให้ค่าเฉลี่ยเลขคณิตมาแล้วนะครับก็คือ x bar ก็ถามหา a ตัวเนี้ยชั้นเนี้ยครับ อ่ะครูขอใช้วิธีที่หนึ่งเนาะวิธีที่หนึ่งดูดู y ดีนะครับขอใช้วิธีที่หนึ่ง นะครับอ่ะเริ่มครับลูกดูนะครับ ก็ช่องนี้ก็เป็น xi หาจุดกึ่งกลางชั้นก่อน นะครับแล้วก็ f อ่ะความถี่ช่องนี้คือ f เนาะอ่ะ fi นะครับเพราะฉะนั้น fi xi ครูเขียนรอไว้เลย นะครับ xi ในชั้นแรกพวกหนูน่าจะหาได้นะครับสามสิบสี่ สี่สิบเอ็ดนะครับสี่สิบแปดนะครับแล้วก็ห้าสิบห้า นะครับหกสิบสอง หกสิบเก้าและก็เจ็ดสิบหก ว่าจุดกึ่งกลางหาจากขอบบนบวกขอบล่างหารสอง นะครับหนูนำสองตัวนี้มาคูณกันเลยหรอกได้ f i x i นะครับนำสองตัวนี้มาคูณกันนะครับก็จะได้เป็นชั้นแรกคือหนึ่งร้อยสองนะครับต่อมาสี่สิบเอ็ดคูณสี่อ่าสี่คูณสี่สิบเอ็ดก็หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ต่อไปหกคูณสี่สิบแปดได้สองร้อยแปดสิบแปดนะครับ ต่อไป สามคูณห้าสิบห้าก็จะได้เป็น หนึ่งร้อยหกสิบห้า A คูณหกสิบสองมีค่าเป็น หกสิบสอง A ถูกป่ะต่อไปสามคูณหกสิบเก้ามีค่าเป็นสองร้อยเจ็ดและอันตภาคชั้นสุดท้ายก็คือเจ็ดสิบหก นะครับอ้าวเขียนสูตร x bar เท่ากับ summation xi อ่ะ fi xi นะครับ fi xi อย่างนี้แล้วกันนะครับหรือ xi fi ก็ได้นะครับ summation ของ fi ทีนี้อ่ะ เราต้องหา summation ของ fi xi ก่อนถูกไหมลูกเพราะฉะนั้นหนูก็นำทั้งหมดตรงนี้มาบวกกันครับ ตรงนี้ทั้งหมดมาบวกกัน อ้าวได้เท่าไหร่เอ่ย เนี่ยครับเนี่ยนำตรงนี้ทั้งหมดมาบวกกัน ได้เท่าไหร่ครับ ทั้งหมดตัวนี้ก็นำหนึ่งนี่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 และนี่มาบวกกัน ดังนั้นหนูก็จะได้ คิดแล้วออกมาก็จะได้ หนึ่งพันสอง นะครับ บวกด้วย หกสิบสอง เอ อ้าว ใครได้ตรงไหม ได้ตรงกันไหมครับ อ่า ตรงนะ ต่อมานำความถี่ทั้งหมดมาบวกกันนะครับ หนูก็จะได้เป็น summation ของ เอฟ ไอ ตัวนี้นะครับ เมื่อสักครู่หนูได้ summation เอฟ ไอ เอ็กซ์ ไอ มาแล้วนะครับ ก็จะเป็น ยี่สิบ นะครับ ยี่สิบ บวก A เอาละครับ แทนค่าเลยลูก x bar โจทย์เขาให้มาแล้วเนาะ เป็น ห้าสิบสองจุดสี่แปด หนูก็นำห้า อ่า ห้าสิบสองจุดสี่แปด มาแทนค่าเลยนะครับ ห้าสิบสองจุด สี่แปด นะครับ ก็จะเท่ากับ หนึ่งศูนย์ศูนย์สอง บวกด้วย หกสิบสอง เอ นะครับ ตัวนี้นั่นเองนะครับ ที่เราหาไว้แล้วนะครับ ต่อมา ยี่สิบ บวก A นะ ส่วนด้วย นะครับ ยี่สิบ บวก A อ้าว ย้ายข้างไปนะครับ ก็จะเป็น ห้าสิบสองจุดสี่แปด นะครับ คูณด้วย ยี่สิบ บวก A นะครับ เท่ากับ ขออนุญาตเลื่อนนิดนึงนะครับ เท่ากับ หนึ่งศูนย์ศูนย์สอง นะครับ บวกด้วย หกสิบสอง เอ นะครับ หกสิบสอง เอ เสร็จแล้วหนูก็แจกแจงนะครับ แจกแจงตัวนี้เข้ามานะครับ ก็จะมีค่าเป็น หนึ่งศูนย์ สี่เก้าจุดหก หนึ่งพันสี่สิบเก้า เนาะ จุดหก แล้วก็บวกกับ ห้าสิบสอง จุดสี่แปด เอ นะครับ เท่ากับ หนึ่งศูนย์ศูนย์สอง บวกด้วย หกสิบสอง เอ ทีนี้เราต้องการหาค่า A ย้าย A กับ A มาอยู่ด้วยกัน แล้วย้ายค่าคงที่ไปอยู่ด้วยกัน อ้าว เริ่มครับ ก็จะเป็น หนึ่งศูนย์สี่เก้าจุดหก นะครับ ลบ หนึ่งศูนย์ศูนย์สอง นะครับ เท่ากับ หกสิบสอง เอ ลบ ห้าสิบสองจุดสี่แปด เอ เนี่ยครับ หนูก็ย้ายตัวนี้มาฝั่งนี้ ถูกไหมลูก แล้วหนูก็ย้ายตัวนี้ไปฝั่งนี้ อ่า เสร็จแล้วครับ ฝั่งซ้ายนะครับ ฝั่งซ้ายก็จะมีค่าเป็น สี่สิบเจ็ด ถูกไหมลูก สี่สิบเจ็ดจุดหก เนาะ สี่สิบเจ็ดจุดหก เท่ากับด้านขวามือก็จะเป็น เก้าจุดห้าสอง เอ นะครับ เก้าจุดห้าสอง เอ ย้ายข้างเราต้องการหา A เพราะฉะนั้น นำ A ไปหาร เอ่อ ขอโทษครับ นำ เก้าจุดห้าสอง นะครับ ตัวนี้ไป ถูกปะ ย้ายข้างด้านขวาก็เหลือแค่ A ตัวเดียว เพราะฉะนั้นขออนุญาตเขียน A ฝั่งนี้นะครับ A ก็จะเป็น สี่สิบเจ็ดจุดหก หารด้วย เก้าจุดห้าสอง มีค่าเป็น ห้า ดังนั้นนะครับความถี่นะครับ ความถี่ในชั้นที่นี่ในในช่วงคะแนน ห้าสิบเก้าถึงหกสิบห้า นะครับ ก็จะมีค่าเป็น ห้า นั่นเองถูกไหมครับ ก็จะมีค่าเป็น ห้า นั่นเอง จบแล้วครับกรณีนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นกรณีที่เขาให้ค่าเฉลี่ยมา ถูกไหมครับเขาให้ค่าเฉลี่ยมาแล้วหนูต้องหาความถี่